ไทยเขมรเปิดฉากยิงกันแล้ว แล้วแผนจักรพงษ์ภูวนาถคืออะไร สถานการณ์วันนี้ยกระดับกันเร็วมาก เดี๋ยวผมสรุปเรื่องที่เกิดขึ้นแบบเข้าใจง่ายให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ สาระเร็วขนาดสั้น วันนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เริ่มเปิดฉากปะทะกันตั้งแต่เช้าไปแล้วนะครับ และชื่อปฏิบัติการที่ทุกคนสงสัยกันมากที่สุดคือแผนจักรพงษ์ภูวนาถฟังดูเท่มาก เพราะความเท่มันอยู่ที่เราฟังแล้วรู้แค่ชื่อ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับอ่ะมาเพจ ไทย อาร์มฟอร์ส ดอท คอม อธิบายไว้ครับว่าชื่อจักรพงษ์ภูวนาถเนี่ยมาจากชื่อของพระโอรสของรัชกาลที่ห้าครับซึ่งเป็นเจ้าฟ้าที่มีบทบาทในการวางรากฐานกิจการทหารสมัยใหม่แต่คนที่เขียนจริงๆเนี่ยคือบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ซึ่งแผนเนี้ยเคยใช้ในศึกเขาพระวิหารปีห้าสี่ครับซึ่งสื่อไทยก็เคลมกันว่ากองทัพไทยใช้แผนนี้ถล่มกัมพูชาอย่างรุนแรงจนสามารถยุติความขัดแย้งมาได้อย่างยาวนานสิบกว่าปีแต่รายละเอียดมากกว่านี้ใครมันจะไปเปิดเผยแผนรบให้สาธารณะรู้กันล่ะครับมันต้องเป็นความลับอยู่แล้วสิตอนนี้เราก็เลยรู้กันแค่ขั้นตอนทั่วไปครับว่าเตรียมความพร้อมดูท่าทีและโต้ตอบเมื่อจำเป็นแค่นี้แหละครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะสรุปเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้แบบเข้าใจง่ายให้ฟังนะครับสถานการณ์มันยกระดับเร็วมากตั้งแต่เช้าเนี่ยกองทัพบกไทยรายงานว่าตอน เจ็ดโมงครึ่งมีเหตุปะทะกันตรงปราสาทตาเมือนธมทีนี้ใครเป็นคนเริ่มยิงก่อนตอนนี้ทั้งไทยและกัมพูชาเนี่ยต่างอ้างว่าอีกฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนครับก็เลยต้องป้องกันตัวเองต่อมาตอนเกือบ สิบโมงเนี่ยครับฝ่ายกัมพูชาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จำนวนสองนัดซึ่งจรวดเนี้ยไม่สามารถล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำนะครับส่งผลให้บ้านเรือนและประชาชนที่ไม่ใช่เป้าหมายทางการทหารเนี่ยถูกโจมตีด้วยทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อยสี่รายครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งฝ่ายไทยโต้ตอบด้วยเครื่องบิน เอฟ สิบหก จำนวนหกลำทิ้งระเบิดโจมตีกองบัญชาการกองพลน้อยสนับสนุนที่แปดและเก้าของกัมพูชาระหว่างที่เรากำลังตัดคลิปสถานการณ์ก็ยังเปลี่ยนเรื่อยๆด้วยครับช่วงฝุ่นตลบแบบนี้การพิสูจน์ก็เป็นไปได้ยากแต่ที่แน่ๆมันมีความสูญเสียเกิดขึ้นจริงๆครับและชีวิตของพลเรือนที่บาดเจ็บล้มตายก็ไม่ควรถูกนำมาเป็นเครื่องมือในการยกระดับไปสู่สงครามเต็มรูปแบบนี่ก็ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วครับโลกเราสูญเสียมามากพอแล้วและก่อนที่จะเรียกร้องให้ตีกันนัวไปมากกว่านี้เนี่ยขอบอกว่าอย่าเพิ่งรักชาติถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้เราทำสาระเร็ววิเคราะห์กันแบบยาวๆจุใจไว้ให้ก่อนหน้านี้แล้วครับไปตามดูกันได้ฝากกดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ ช่อง alien ด้วยนะครับขอบคุณครับ